สวัสดีครับทุกคนไม่ได้เจอกันตั้งนานนะฮะผมก็ ช่วงนี้อย่างที่เห็นไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับใครที่ตามผมในโซเชียลก็จะรู้ว่าตอนนี้ผมก็ได้เป็นพ่อแล้วเย้ นะครับ <laughs> ก็ น้องเนี่ยก็คลอดก่อนกำหนดเป็นเป็นเวลาสองอาทิตย์เลยนะครับก็ตอนแรก ควรจะออกมา มกราที่ยี่สิบหกนะครับแต่ตอนนี้ก็อยู่อายุประมาณสองอาทิตย์กว่าแล้วนะครับ ลูกชายชื่อฟินนะครับก็ยินดียินดีที่ เดี๋ยวพอโตขึ้นจะส่งไปตกปลาด้วยจะจะลากไปตกปลาด้วยมั้งไม่รู้ครับ <laughs> แต่ขณะนี้ผมและซูซี่เนี่ยเลี้ยงลูกกันแค่สองคนนะฮะก็คือไม่มี ไม่มีคนมาช่วยดูแลลูกนะครับก็เลยการที่เราต้องมา เช็ดผ้าเปลี่ยนผ้าอ้อมป้อนนมลูกเนี่ยเราคือเลี้ยงลูกเองทุกอย่างนะครับคือถามว่ามีตังค์ที่จะจ้างคนมาเลี้ยงไหมมีครับ <laughs> แต่ไม่แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือเราอยากจะได้ประสบการณ์ของการเลี้ยงลูกได้อย่างเต็มที่นะฮะคือชีวิตเรามีแค่ครั้งเดียวนะแล้วก็ลูกคนแรกด้วยผมอยากจะ มี ความใกล้ชิดกับลูกให้มากที่สุดนะครับเลยก็ขอประทานโทษด้วยที่ขณะนี้ผมก็ขอเวลาไปเลี้ยงลูกสักหน่อยนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยก็แต่ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องห่วงพอลูกอายุสักประมาณเดือนสองเดือนผมก็จะกลับไปตกปลาอีกครั้งนะฮะแต่ตอนนี้ขออยู่กับลูกกันแค่สองคนก่อนแล้วกันนะเลยวันนี้เราจะมาแกะกล่อง กันนะครับกล่องนี้ก็มาจากเพื่อนผมที่ชื่อนิโคลัสนะครับเป็นชาวฝรั่งเศสที่ผมได้ตกปลาด้วยกันแค่ สองสาม ครั้งเองนะครับเมื่อสิบปีที่แล้วแต่หลังจากนั้นเราก็ได้ติดต่อกันผ่าน Facebook IG นะครับแล้วก็ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ทุกวันนี้ทั้งๆที่ไม่ได้เจอกันมาตั้งสิบกว่าปีแล้วนะฮะ เลยวันนี้นะฮะเขาก็ได้ส่งกล่องมาจากฝรั่งเศสผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าข้างในเป็นอะไรก็บอกแต่ถ้าให้ลองทายดูน่าจะเกี่ยวอะไรกับการตกปลามั้ง ปะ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  ฮึม โอเคครับ เขียนว่าเปิดตรวจปิดผนึกโดยเจ้าหน้าที่กรมศุลแล้วก็แน่นอนครับกรมศุลเปิดปิดเรียบร้อยหวังว่าเขาไม่ได้หยิบอะไรไปนะ <laughs> เริ่ม นะครับ ว้าว ในกล่อง มีกล่อง มากกว่านี้อีก Inside the box there's more boxes. Oh, oh shit. <laughs> กล่องเล็กสุดแล้วกันนะครับ Let's try the smallest box. ตะดามกล่องเล็กสุดเดี๋ยววางตรงนี้ก่อนนะครับเราจะได้มีวิวสวยๆหน่อย ทำไมเบาจังอะ ลองแกะดูดิ อ้าวเฮ้ย กรมศุล เกิดอะไรขึ้น What the hell กล่องกล่องเปล่าอีกอันหนึ่งนะครับ What the hell Another empty box. กล่องเปล่าอีกอันหนึ่ง กล่องเปล่าอีกอันหนึ่งนะครับทำไมกล่องมันเยอะจังเนี่ยโอเค แล้วไหนเนี่ย นี่ก็กล่องเปล่าอีกอันหนึ่งโอเค มีแต่กล่องเปล่านะครับ แปลกมากทำไม ทำไมเขาส่งของมามีแต่กล่องเปล่าเยอะจังวะ โอเค นี่ก็กล่องเปล่าก็หนึ่งนะครับแต่สุดท้าย มีแค่เสื้อตัวเดียวนะครับ เสื้อใช่เปล่าวะ ในนี้มีอะไรอีกไหม ไม่มีนะฮะ Invoice declaration one sweatshirt อันนี้เป็น invoice นะฮะแล้วมันเขียนว่าข้างในเนี่ยมีแค่มีแค่แจ็คเก็ตตัวเดียวนะครับ แล้วมันกล่องมันใหญ่อย่างเงี้ย โอ้เดี๋ยวขอดู jumper หน่อยโอ้สุดยอด โอ้ใช้ได้ใช้ได้ ว้าว นี่ครับ ทำไมกล่องมันมีแค่นี้ คือ ว้าว แล้วก็สวยนะครับ ดูนะครับดู นึกว่าโดนกรมศุลแย่งแย่งของไปแล้วครับ แต่ไม่ใช่ แต่นี่ครับ เป็น hoodie ลายปลาชะโดนะครับ ดูครับดูชชชชข้างๆตรงนี้เขียนว่าอะไรอะ So it's a hoodie with a snakehead on it. Sweet. What's this say? Ah, roadmap. ลองใส่ดูนะครับ หล่อมากครับหล่อมาก เดี๋ยวจะหาโอกาสใส่ตอนมันอากาศหนาวกว่านี้หรือตอนไปขึ้นเขาแล้วกันนะครับ ขอบคุณมาก Thank you. Merci beaucoup, Nico, for this really sexy sweater. Really nice. I really like the whole Shadow thing. Really, you know, incorporates the whole Thai snakehead fishing game real good. ตรงนี้นะครับ Look at this. You got a นี่ครับเป็นเป็นเหยื่อ suspend นะฮะ ของใครไม่รู้ดูโอเปล่าไม่แน่นะ แต่โอเคเลยนะครับ น่าจะน่าจะตีแม่คอกอยู่ โอเค วันนี้เราก็มาเข้าเรื่องกัน ทุกคนโปรดทำตัวตามสบาย หยิบเครื่องดื่มที่คุณชอบ เราเตรียมตัวดูคลิปตกปลาสุดท้าย ก่อนที่ผมจะเป็นพ่อ เข้าเรื่อง รอบที่แล้วนะครับ ผมก็ได้มาตกปลาที่นี่กับดีโดนะครับ แต่จำได้ไหมหน้าเขาเศร้าแค่ไหนในคลิป
มันไม่ใช่วันของผมวันเนี้ย
ต้องห่างตัวหน่อยนะครับ วันนี้ต้องผมมาจากโซนแดงนะครับ เลยเพื่อเป็นประชากรที่ดีผมต้องห่างเขานิดนึงเดี๋ยวต้องใส่แมสด้วยนะครับ ในเมื่อขอในเมื่อเรากำลังเปิดคลิปอยู่ขออนุญาตถอดหน้ากากก่อนนะครับตอนนี้ประเทศไทยยุ่งเหยิงมากเนอะดีโด แต่มอสแถวแถวนี้แถวนี้เป็นไหมครับแถวบ้านแถว
ได้ครับ โอ้โหแถวบ้านแพ้วก็แถวบ้านแพ้วปลอดภัยนะครับ
ยังปลอดภัยอยู่เนาะ
สีเขียวครับ
เป็นสีเขียวเนาะ
แต่ถ้าเกิดวิ่งเข้าเมืองไปอีกประมาณยี่สิบโลนี่ก็ถึงตลาดกุ้งแล้วครับ
ก็จบเลย
ใช่ครับ แต่ทางนี้ไม่ค่อยมีพม่าครับ
คือตรงไหนที่มีกุ้งแล้วคนพม่าเยอะตอนนี้ก็ควรระวังไว้นิดนึงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
ชั่วโมงนี้ตรงไหนระวังได้ระวังครับ
ครับไม่
บ้านแพ้วปลอดภัยครับ
ไม่ได้ไม่ได้เหยียดคนพม่านะครับอันนี้ผมแค่กำลังพูดเพราะว่าสถานการณ์ที่เป็นปัจจุบันนี้นะครับพอผมก็รักคนไทยคนพม่าเท่ากันหมดนะฮะ <laughs> แต่วันนี้เราก็จะมาล้างแค้นกันนะครับเพราะว่าใครแล้วผมมาผมก็โดนคะแนนแค่ตัวเดียวเองนะครับส่วนดีโดเนี่ยก็โอ้
หลุดทุกตัว
หลุดทุกตัวนะครับโดนโดนกลับไปกี่ทีแล้วคราวที่แล้ว
ประมาณห้าหกทีอ่ะห้าหกตัวเลย
ห้าหกตัว
ใช่ครับ
เราทำไมวัดไม่เข้าสักทีครับ
วัดแล้วมันหลุดครับ
โอ
รอสายมาได้หน่อยเดี๋ยวก็หลุดหลุด
้ sad sad มากนะครับ sad มากนะครับวันนี้นะครับเออเราก็จะมาล้างแค้นคุณขอเช็ดเลยนิดนึง โอเคนะดีขึ้นละโอเคนะครับวันนี้ผมก็จะเริ่มด้วยชุดใหม่ของผมนะฮะก็เป็นชุด การูด้านะครับเป็นไดว่าการูด้าอันนี้จะเป็นคันที่ผลิตในประเทศไทย weight ตัวนี้อยู่ที่เจ็ดสิบสี่นะครับก็เลยเป็น weight ที่ผมว่าน่าจะกำลังดีสำหรับปลาช่อนที่นี่นะครับคราวที่แล้วผมก็ใช้คันสกายแรดนะครับสกายแรดใช่ไหมน่าจะนะ แล้วอันนั้นอยู่ที่ weight แค่สองห้านะเลยผมว่า สาเหตุที่ผมทำปลาหลุดไปเยอะมากๆเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่า ตะขอมันไม่สามารถฝังเข้าในปากปลาได้เนื่องจากคันเบ็ดเนี่ยนิ่มเกินไปนะครับเลยวันนี้อัปเกรดเป็นคันการูด้าส่วนตัวรอกนะครับก็จะใช้ไดว่า Alpha เอส วี นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ผลิตในญี่ปุ่นรุ่นนี้เออผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ครับแต่พอดีรุ่นนี้เนี่ยเขาก็ไม่มีผลิตในประเทศไทยเอ้ย รุ่นนี้ก็ไม่มีขายแล้วหมดแล้วก็หมดเลยนะฮะก็เลยโอเคมีความสุขจะได้ของเล่นของเล่นใหม่ๆที่น่าสนใจสองตัววันนี้นะครับ ส่วนเหยื่อที่เราจะเริ่มต้นด้วยวันนี้นะก็คือเจ้าตัวนี้ครับ Blade Rat สามจุดห้า เซนสีแดงครับจะลองเล่นด้วยตัวนี้ไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับวันนี้ผมเอาของเล่นมา เล่นเยอะมากนะครับเลยเราไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะเจออะไรกันบ้าง ไปอ๋อใช่แล้วมีคนที่ตามมาด้วยแต่เขาหนีไปตกปลาแล้วครับ <laughs> Chef Andrew Martin, what's up, dude?
Yo, what's up, bro? What's up, people?
This is the
How's it going?
this is a Canadian guy that's been popping up in my videos every once in a while lately. Yep.
Good times.
Good times, good times. All right, so the trick today is to make sure that, yeah, you get it nice in the corners and work it slow, real slow. And sometimes you have like the duckweed on, you just want to shake it off too. โอ้ไป โดนกัดเว้ย <laughs> กัดเบาจังวะ Got a bite, guys, but I think it was a small one. น่าจะเป็นตัวเล็กมากครับ กัดจุ๊บเบามากเลย โอเค ไม้นี่สวยกว่าเยอะ ไปกัดแล้ว เมื่อกี้นี่กัดไปหนึ่งไม้นะครับแต่ รู้สึกจะเล็กมากเลยยังไม่ยังไม่โดนยังไม่โดน ขณะนี้นะครับเราก็จะเดินไปทางโน้นหน่อยนะครับเพราะ ดูแล้ววันนี้น้ำทะเลหนุนเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วน้ำเค็มมันเข้ามา คือปลาช่อนเนี่ยสามารถอยู่น้ำก่อยได้นะผมก็เห็นคลิปคนบางคนเขาทำมาแล้วแต่ ก่อยไม่ก่อยไม่ไม่ว่านะครับแต่คือการที่มันเป็นสภาพน้ำเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันอย่างเงี้ยฮะ ทำให้ปลามันช็อกน้ำนิดหนึ่งเลยตอนนี้เราจะลองเดินไปอีกฝั่งหนึ่งของสวนมะพร้าวนะครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ย ปลาน่าจะโดนน้ำเค็มน้อยกว่าเลยอาจจะมีอาการช็อกน้อยกว่านะครับก็ไม่แน่ครับลองดูครับลองดู สู้ๆ Bangkokhooker สู้ๆ โอเค คราวที่เราโดนกัดตรงนี้ไปทีหนึ่งครับลองดูว่าวันนี้จะทำได้อีกทีไหม โดนอยู่ โอเค พอได้แล้วเย้ ไหนขอถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยนี่ครับวันนี้เปิดตัวแรกแล้ว ข้ามฝั่งมานะครับแล้วโดนเลยครับดู
หิวมากครับน้ำเค็ม
น้ำเกิดอะไรโหน้ำโหมันผอมจริงครับ
ใช่ครับพอน้ำเค็มปุ๊บหอมเลย
เนี่ยดูหัวโตๆนะครับแต่ลำตัวแห้งๆ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นครับ
น้ำเค็มครับเนื่องจากน้ำเค็มปลาเขาไม่ค่อยงับอะไรไงครับ
มันก็เลยอดอยากขึ้นนิดนึง
ก็ทำให้เขาผอม ใช่ครับโอ้โหซีดเลยตัวนี้
แล้วมันก็คือปกติแถวนี้เป็นน้ำจืดด้วยแล้วพอน้ำเค็มเข้ามันก็เลยช็อกไปเลยต่างกับปลาที่มันอยู่กับน้ำกร่อยตลอดเวลาใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมแล้วเหยื่ออะไรครับเหยื่ออะไรครับ
เบสแล้วครับสามจุดห้าเซน
เย้
Nice.
กัดยากจังวะ โอ้โห กัดอย่างทุเรศจังวะ โอเคอัปเดตหน่อยนะครับตอนนี้เราก็โดนกัดไปหลายทีแล้ว <laughs> เหมือนกับว่ามันกัดจุ๊บจุ๊บจุ๊บนะครับไม่ยอมดูดนะฮะปกติถ้าปลาช่อนกัดนะฮะก็คือมันกัดจุ๊บอย่างนี้ แสดงว่าไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามันเอาจริงก็คือมันจะอ้าปากนะเราจะใช้กล้ามเนื้อในคอหอยมันเนี่ยดูดน้ำเข้าไปพร้อมกับเหยื่อนะครับ นี่ก็เป็นการกัดเอาจริงนะครับแต่ วันนี้นะครับทั้งผมทั้งแอนดรูโดนแบบ กัดระแวงระแวงหมดนะครับมีแค่ไต่มอสคนเดียวนะครับที่เพิ่งโดนไปส่วนดีโดก็ เสียงไม่ได้คะแนนเหมือนกันนะครับก็ เราต้องสู้ต่อไปครับทุกคนสู้ๆ พอแล้ว โอ้โห ตอนนี้ทำไมขึ้นมาแค่นี้ โอ้ยอะไรวะ อ้ายมาค่ะมาหลุดตรงนี้ทำไม โอ้ damn it ได้แล้วเกือบได้แล้วตัวแรก อ้าวเฮ้ย กัดแล้วคายเฉยเลย โอ้ย กัดแล้วคายเฉยเลยอะไรวะเนี่ยผมจะพลาดอีกกี่ทีวะเนี่ย
มาเรื่อยๆครับข้างหน้า เดี๋ยวเป็นแน่นอนจากปลาช่อนสวน
โอเค
สนุก
ว้าย
ถ้าเป็นพวกเหยื่อยาง ที่เป็นหนอนอะไรพวกนี้ครับส่งได้นานแต่ถ้าเกิดเป็นพวกนี้ก็
โหเนี่ยตัวอีกตัวหนึ่ง
ตามมานี่ครับเนี่ย
ถ่ายตามตามตามเดี๋ยว โอ๊ย ใจร้อน อย่าไปใจร้อนไอ้ออส ใจเย็น
เจอปลา ปลาไม่ไหนเนี่ยขากลับแล้วก็ตีตกได้อีก
Yes โอ้ได้สักที ได้สักที ได้สักที ขอโทษครับน้องชอนไม่ได้กะจะทำตกใจขนาด โอ้ย first fish of twenty twenty-one โอ้ขอบคุณมาก
มีอันเดียวเลยใช่ไหมมีหนึ่งตัว
First fish of twenty twenty-one
Yeah, man.
ปลาตัวแรกของปีครับปลาตัวแรกของปี What a beauty นะ
โอเคครับ
โอ้ปลาตัวแรกของปีมีความสุขมากครับ อ้าปากหน่อย อันนี้ต้องใช้คีบหน่อยเนาะ <laughs> มันกัดลึกหน่อย You got the you gave me the pliers back there.
ลึกมาก
Yeah, they're on the top, man. They're on the top.
Cool, cool, nice. อ่า นี่ครับ อ่า
สามจุดห้าเซนลึกเลยครับ
ลึกเลยครับ เอาเต็มที่เลยตัวนี้ โอ้ ขอบคุณมากนี่เมื่อกี้ส่งนิดนึงอะนะ ส่งนิดนึงแล้วค่อยวัด
ใช่ครับ
นิดเดียวก็พอครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไร มันเหยื่อเล็กอยู่แล้ว
ถ้าเกิดส่งนานลงคอ
โอ้โห แกะยิ่งยากอีก อย่างนี้ยังแกะได้นิดนึงครับ สบายสบายครับ แค่มีคีมงัดก้านเบ็ดไว้ โอเค ขอบคุณมากน้องช่อน
ฝั่งนี้ก็ได้ครับพี่ยอด
อ๋อเขาจะได้มีปลามากขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับ ลาก่อนน้องช่อน ไปโตซะ
ไปเรียบร้อย
Oh, first fish in twenty twenty-one. I think we could do a few more. Let's go.
Sick, dude. Sick, bro. Yeah, dude. <laughs>
วันนี้ผมก็เกือบไม่รอดแล้วนะครับทุกคน ระหว่างที่ผมไปตกปลาอยู่ ก่อนหน้านี้แอนดรูก็โดนปลาช่อนตัวหนึ่ง เหยื่อที่ใช้ก็คือเหยื่อ Blade Rat สามจุดห้า เซนสีดำ โดยทั้งผม ทั้งมอส และแอนดรูก็โดนปลาช่อนไป แล้วดีโด้ล่ะ
ก็มีมี
โดโดโดนยัง
ยังไม่โดนเลยครับ
แล้วตอนนี้จะตกต่อไหม
พอดีผมติดงานก็เลยต้องไปทำงานก่อน
อ้าว ต้องกลับแล้ว
ใช่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
อ้าว
เที่ยวหน้า เดี๋ยวเที่ยวหน้าแก้มือใหม่ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องทำแบบคราวที่แล้ว น่าปลอบปลอบใจเพื่อน ปลอบใจเพื่อน อ่ะคราวหน้าก็ได้นะ
โอเคครับผม
ไว้เจอกันครับโดขอบคุณมากที่มาเจอกันวันนี้
ครับสวัสดีครับ
ไม่ทำงานเหรอ
ครับสวัสดีครับ ใช่ครับ
โอเค สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับยินดีที่ได้รู้จักครับผม
สวัสดีครับครับผม
ทำอะไรครับ เผาป่าใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมผมจับผมจับเรียกหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับพี่
ตีพึ่งครับ
อ๋อไม่ใช่แน่แน่แน่นะไม่ได้เผาป่านะพี่
ไม่เผาป่าครับ ธรรมชาติของเด็กแถวนี้ครับ
อ๋อธรรมชาติเด็กแถวนี้คือไม่ใช่เผาป่าเนาะ
ใช่ครับ ไม่เผาป่าแน่นอนครับ
ไม่เผาป่าครับ คนดีไม่เผาป่าครับ แค่เอาควันไปไล่ผึ้งครับ
เป็นธรรมชาติครับ
Have you ever seen this in Thailand?
It's so awesome. I've done it. I've done it. Yeah, yeah.
You've done it, huh?
Up in uh, northern Thailand.
อ่าแอนดรูเขาบอกเคยทำมาก่อน
เราจะขึ้นไปเอา เขาลงมา
Super dangerous.
How exciting. ขณะนี้นะครับก็ไต่มอสได้เจอรังผึ้งแล้วเขาก็จะเอาขวานนี้ไปไล่ตัวผึ้งนะครับเนี่ยครับหน้าตาของขวานก็คือเนี่ยครับกากมะพร้าวเอามาเผาให้หนึ่งให้มันมีควันแล้วพอแล้วพอมันไปโดนไอตัวรังผึ้งเนี่ยผึ้งเนี่ยโดยธรรมชาตินะฮะก็คือมันจะดูดน้ำผึ้งเข้าไปในร่างกายนะครับ พอมันได้กลิ่นควันไฟนะฮะแล้วจากนั้นมันก็ไม่สามารถจะต่อยเราได้นะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ผมเคยลองมาแล้วนะครับ ตอนผมเอ่อเคยเลี้ยงผึ้งครั้งหนึ่งเอ้ยเคยช่วยเขาเลี้ยงผึ้งครั้งหนึ่งนะครับ เลยก็รู้ว่ามันทำได้อย่างนี้ แต่ก็ไม่ได้ไม่รู้นะครับว่าเขาจะมาเก็บอย่างนี้เลย สุดยอดจริงๆครับ
อ่าผมขอกากมะพร้าวหน่อยครับ
อ๋ออ๋อ he needs more smoke.
ได้เลยครับ
ควันไม่พอใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อต้องให้มันต้องให้มันตื่นกว่านี้หน่อยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้ระวัง
ไม่มีปัญหาครับ
โอเค
ครับ Oh fuck dude มีผึ้งเยอะ ใช่ มีน้ำผึ้งเยอะด้วย Dude, there's, yeah, get in there, man. You can see like all the, uh, there's a whole bunch of bees. They're just totally dormant now. Look how much honey there is.
Oh damn, there it is.
Look how much honey there is, dude.
How to get closer? Uh, uh yeah, oh, there's zoom function. ไหนไปไหน แล้วไปไหน
We're gonna get stung, dude, for sure. It's okay though.
Just a little sting.
That's not a big deal.
There it is.
อ่า
Oh ได้แล้วได้แล้ว
Whoa.
Oh my god ผึ้งเต็มตัวอีก <laughs>
<laughs> My dude.
ไม่กลัวเลยครับนี่เก๋าจริง My dude
<laughs> Oh man.
straight up smoked out a freaking honeycomb.
If anybody, if anybody out there thinks they're tough, come meet this guy.
What what bee suit?
อ่ะรับหน่อยครับ
Andrew.
ช่วยจับหน่อยครับ
Die.
โอเค
Thank you. Teamwork. Look at that. Mm. Got these bees all confused as fuck.
จัดการให้มา
Like, mm-hmm.
เราก็จะหักกิ่งไม้
Dude, that's epic. อันนี้ชะอมใช่ไหม Just ทานทิ้งเลย
ต้นกระถินครับ
What?
แล้วนี่เราก็เอา
What?
ใบกระถินให้ไม่ให้มันกระเด็นออกมาทีละตัวใช่ไหมครับ
What? อันนี้ queen ที่นี่แม่อยู่นู่น
ใช่ครับ ใช่อันนี้
ไหนราชินี
ใช่ไหม
ควีนอันนี้คือ
ไหน
อันนี้เขาเรียกราชนี
ควีน
ไหนครับราชินีตัด
เราไม่เอาตัวเขาครับ
ปัดไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวเขาก็จะบินขึ้นไปเกาะที่เดิม
แล้วก็เริ่มใหม่
ใช่ครับเดี๋ยวเขาจะไปหา
ครับ
Dude, that's epic.
ที่เกาะใหม่
โอ้ เชีย
I haven't, this is amazing. The one we did up was up north, and it was like those giant jungle ones. So they were super, super dirty and mangled.
อ่าฮะ
This is like pure gold, man.
Yeah.
This is like, this is that stuff you buy this at the grocery store for like, you know, like a small chunk like that's like ten dollars, man.
อืม
Dude, ชิมได้ใช่ไหม
กินได้ครับ
กินได้มีแมวด้วยใช่ไหม
กินได้เลยครับไม่เมาครับกินได้เลยครับ
ไม่เมาซัวนะ <laughs> สนุก
มีมีมีอันไหนที่เมาครับ
อืม <laughs> ไม่มีอันไหนที่เมาเลยครับในนี้
อ๋อเหรออ้าว
จิ้มกินได้เลยครับ
อืม ชิมชิมชิม
Go give
อร่อยดี
give give us some feedback.
อร่อยครับไม่เหมือนน้ำผึ้งที่กินตามห้างแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อร่อยมากหวาน อืม dude it's it's it's
Do I just do I just where do I take?
just put your finger there and just eat it.
นี่นะครับหยิบข้างบนนี้ได้เลยครับ
Oh, there you go.
อร่อยมาก
Mm.
หยิบเป็นก้อนเลย
It's it's ching ching dude dude dude
Oh.
อ่ะ
it's so good.
Oh wow. You film me eating this?
Yeah, man. Dude, it's so good.
หยิบเลยครับ
Hold on, hold on, hold on. Yeah.
พี่ออสอย่าลืมเอาซางมันออกนะ
But spit the wax out. So chew it, and the wax you can't digest, right? So you just take all the, the honey out, and you take the wax out after.
Mm, so that's all the wax that's left. But wow.
เอาเลยพี่ออสจัด
Mm.
จัดเลยหยิบใหญ่ๆเลย
โอ้โหเนี่ยดูนะดูนะดูนะ You see that, Drew? See all the
Dude,
honey oozing out as I'm trying to grab?
that's amazing.
Oh wow, it's natural, wild, organic honey.
Hold on, hold on. Can I get a photo of this up there?
It's probably better with yours, but
Yep. พอเราเสร็จนะ เราก็วางวางไว้นะครับผึ้งมันก็จะกลับมาทำรังใหม่ได้ มันจะได้ไม่สูญเสีย เราก็เอาน้ำผึ้งที่เราต้องการแล้วออกไป So when we're done, we can just leave the hive there and see the bees are already coming back to him. So cool. น้ำผึ้งเมื่อกี้นะครับ ก็มาจากดอกมะพร้าวนะฮะเนี่ยหน้าตามัน เนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ครับหน้าตาของดอกมะพร้าวนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำดอกไม้ที่ใช้ทำน้ำผึ้งเมื่อกี้นะเมื่อกี้ถึงได้มีรสชาติกลมกล่อมเค็มๆมันๆนิดนึงอะเนาะคล้ายๆกับเนื้อมะพร้าวเหมือนเนื้อกะทิอะ
It tasted like coconut. It actually tasted like coconut.
Actually,
It was amazing. It was um when when you taste it, you're like, I've never tasted honey like this before. And then when you think about it and you ask him, well, it's a coconut farm. Are they having? Are they using the coconut pollen? He's like, yes. And then you're like, wow, it actually tastes like coconut, like a roasted young coconut or a coconut candy. Like, uh, you can't buy that.
nice.
<laughs> it's, it's, it's pretty cool.
<laughs> You definitely can't buy that, no.
Two to the one, from the one to the three. I like good pussy and I like good trees. Smoke so much weed you wouldn't believe. And I get more ass than a toilet seat. Three to the one, from the one to the three. I met a bad bitch last night in the D. Let me tell you how I made her leave with me. Conversation and Hennessy. I've been to the motherfucking mountaintop. Heard motherfuckers talk, seen them drop. If I ain't got a weapon, I'ma pick up a rock. And when I bust your ass, I'm gonna continue to rock. Get your ass off the wall with your two left feet. It's real easy, just follow the beat. Don't let that fine girl pass you by. Look real close, cause strobe lights. We about to have a party. Turn the music. Let's get it started.